หน่อย
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มีปานิปูรีนะคะ มาแนะนำนะคะ นี่เลยหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีมันบดเนาะนะคะ และนี่หน้าตานะคะ แป้งกรอบๆนะคะ ลูกกลมๆแบบนี้กรอบๆนะคะ แล้วก็มาด้วยนะคะ น้ำจิ้มนะคะ อันนี้ออกคล้ายๆซีฟู้ดนะคะ อันนี้คล้ายๆหม่าล่านะคะ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ เคยทานที่พัทยานะคะ ก็จะเป็นอีกแบบรสชาติหนึ่งเลยนะคะ แต่ที่นี้นะคะไปเจอในห้างมานะคะ เขาบอกว่าเป็นแบบสูตรไทยๆจะกินง่ายขึ้น ลองมาลองกันดีกว่านะคะ จะกินง่ายขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ ตอนที่อยู่พัทยาจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันค่อนข้างที่จะแบบเครื่องเทศค่อนข้างเยอะเนาะ กินก็แบบว่า
มาของอินเดียเลย
นะคะ ก็เลยกินแบบแปลกๆนะคะ กินไม่ไหวนะคะ แต่อันนี้เขาบอกว่าลองดูใหม่เป็นสูตรไทยกินง่าย ลองดูใหม่ค่ะ <laughs> นะคะ วิธีการกินเริ่มเลยนะคะ ลูกกลมๆแบบนี้
<laughs> แล้วดูหน่อย
นี่นะคะทำให้เป็นรูแบบนี้เลยจ้าทำให้เป็นรูแบบนี้แบบนี้นะคะ
โอ้ เนี่ย
หลังจากนั้นเราก็ใส่มันบดลงไปนะคะ เราก็ใส่มันบดลงไปแบบนี้นะคะ ใส่มันบดลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ
เจาะรูแบบนี้นะคะ
ใช่แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกน้ำจิ้มค่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเผ็ดสักนิดนึงใส่เลยค่ะเขาบอกว่าใส่รวมกันก็อร่อยนะคะ
อันนี้หวาน
กินแบบไทยๆเขาบอกจะกินง่ายขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ย เคยกินมาครั้งหนึ่งแล้วแบบมันเครื่องเทศจ๋าเนาะเราก็แบบเฮ้ยไม่ไหวนะคะ
พัทยา
ลองอันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะ อันนี้จะหวานหน่อย
จะเผ็ดเผ็ด
ผสมก็เลยผสมกันดีกว่านะคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ ใส่หรือยังคะ <laughs> อ่ะลองดูนะคะ ลองดูนะ
นี่ค่ะ
อืม ขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะคะ อืม อืม เป็นไงอะปัน
หนึบหนับ
จะบอกว่า อันนี้
หวาน
เปรี้ยว เหมือนซีฟู้ดเลยค่ะรสชาติเปรี้ยวเหมือนซีฟู้ดเลย
จริงเหรอแม่
ถามว่ากินง่ายกว่าครั้งที่แล้วที่เคยกินไหม คิดว่ากินง่ายกว่า กินแบบสูตรไทยๆนะคะ อะไรนะเมื่อกี้คุณแม่ลืมชื่อแล้ว
ปุริบุริ
<laughs> ไป search ดูนะคะ ลองของแปลกกันค่ะ <laughs>